ครับ สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ฝากกดไลค์กด subscribe ในช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์นะครับ ภาษาไทยบ้านโหดนะครับ เมื่อนี้เมนูวันฉลองครับกินแบบง่ายๆครับผมแล้วก็บักพริกแห้งครับผมกระเทียมจักหน่อยพร้อมหอม เมื่อนี้ผมจะแกง ปลาใส่หน่อไม้ส้มครับผมคือว่าปลาเสี่ยมที่พ่อเอามาไฟครับ แช่ช่องฟิตไว้ครับผมขาดไม่ได้ใส่เลย หัวหอมแดง นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้ยมาโสภาคือบ้านนะ นี่แซ่บกว่าแกนอกแบบนี้ ขาดไม่ได้ครับผมหน้าปลาแดก ปลาแดกใส่ใส่ก็ได้หรอฮะปึ๊บ นี่ครับปลาแดกน้ำปลาแดก ครับเดี๋ยวใส่ไหลมันสีเข้มกับเกลือเด้อเขาต้องเขาต้องใส่น้ำปลาหน่อยลุงคนไหนที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับปึ๊บจังนอนหยอดจังนอนมันสีเข้มคู่สีสั่งคู่สีวาคู่มาเข้มใส่เลยหม้อกระทะไฟฟ้าให้เขาละครับอยู่เทียบเท่านี้ ครับผมราคาไม่ได้เลยใส่ไปก่อนเดี๋ยวป่ามันสิมุนย่ำเขาเคลียร์รอบแรกนั่นคือรอบแรก อุ้ย นั่นคือรอบแรก นี่ครับ ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้ยน้ำเดือดจังน้อยให้จังใส่ปลา สุกแล้วครับผมขาดไม่ได้เลยผักอีตู หัวหอมใส่เลย ผักอีตูเหรอ มันจะเกิดกินอีสานบ้านเฮา ที่เห็นเป็นน้ำขาวเนี่ยมันไข่เด้ไข่ป่าเด้ ไข่มันหลาย โอ้ยโสภา เนี่ยผมต้องสดแบบว่าใส่ผักอีตูมันจะเป็นไงบ้าง ตับดูผักอีตู พอโสภาท่านใส่ชูรสป่ะเนี่ย ใส่ไป ว้าว ตักเอาเลยนี่ครับอย่างใส่น้ำไม่สมไข่เต็มฟองเลย แจ๋วเลยโอ้ไข่ครับผม จุ้ย สวัสดีครับครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฝากกดติดตามให้กำลังใจในช่อง YouTube วันฉลองแซ่บเวอร์ภาษาไทยนะครับ เมื่อนี้เมนูวันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ส้มใส่ผักไอใส่ปลาเซียม ปลาเซียมบ้านเฮาเหรอครับผมซีบเยี่ยมเลย ครับแล้วก็คุณครูสั่งแก๊บบ่ตำบักหุ่ง อันนี้ยังตำหน่อไม้บ่
ตำหลวงพระบาง
เอามาเข้ามายังวะ
ตำของคนลาวอ่ะ
อื
ตำเส้นใหญ่อ่ะ
ม ตอนผมขาดไปได้คือปลาแดกแซ่บเวอร์วันฉลองเหรอครับใส่กระปุกจะสีครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสี จะบ่เปียงนะนี่ครับโอ้ยโสภา ครับ
เดี๋ยวเอา เอาไข่มา
ไข่ยังไข่ปลาบ่
อืม เอาท้องมา
เดี๋ยวตักไข่ปลากันคู่กันเด้อบาด นี่ครับ โอ้ว้าว อืม
ไข่เบิดบ่นี่
ไข่หมดเลยเพื่อน
บ่
กินครับสองใจไอ้ก็ครับดูในบรรยากาศกรุงเทพมหานครบ้านเฮา โควิดกระจ้าเมื่อใดสิเมิดเนาะครับเนาะ เอาคำแรกผมก็สิ ตุ้ยกับปลาแดกบ่วงพ่อผมเฮ็ดนี่แหละครับผม นี่ครับคำแรกเด้ อืม บดขึ้น ผมมันเมา เนี่ยมันอืม อืม กินเป็นตัวย่ายเนี่ย
อะไร
อืม
เอาไข่นะเอาผักนะ
อืมปักน้ำตัว ตะบัดตะบัดนะ
แบบ
สักมา
หกสิบหกสิบ อยากขึ้น
แซ่บบ่
ก็ อะไรรู้ว่าปัญญา
น้ำไม่สม แบบบานๆเท่าครับผม ซื้อมาแกงใส่ปลา
กินตับหุ่งมากัน
อืม มาพี่เลย กามบ่มีได้ปลามื้อนี่อายตัวเอง ให้เมียกินเด้ อืมเนื้อหวานเนาะ ปลามื้อนี่ ปลาพอสมมาให้ครับสมมาพร้อมปลาแดก อืมเขาเงี้ย เลขก็พกพักเป็นอย่างมันไล่เลียดไล่ล่ม สองขวดอยู่ที่นี่ได้ผมหมดแล้ว โสภาเลย ตำหงแซ่บป่ะ
ชื่อเมืองอันตำหลวงพระบางเป็นยังไง เคยกินบ่
มันเกินอย่างวะ
มันก็ตำหุ่ง
นี่วะ
บะหุ่งเส้นใหญ่
พ่อไม่น้อง อันนี้คือบักฮุงวะ
อืม เป็นตำ
อืม
ใส่กะปิว่าซั่น
แซ่บของเขาเด้อ
จับอยู่บ่
อืมอืม น้องบักเขืออืมแซ่บด้วย
ตำหุ่งบ้านเฮา
เอาเขาเจ้าใส่ อันนั้นบอกว่า
ใส่กะปิว่าซั่น
อืมกะปิมากำลังช่วง อืม ยังมันจะมาโซฟาซ้ำประเด็กบ่องวันจะหลวงกันเนี่ย อืม อืม ประเด็กบ่องมันจะหลวงมันสุดยอด อืม
แซ่บบ่
อืม
เส้นใหญ่ๆกับเส้นน้อย
แซ่บยกไปเด็กบอง
บ่แม่น ตำบักหุ่ง
อืม กับมึงกับมึง โซบ้า
บ่กล้ากินหลาย แต่ว่าอยากเฉย
อืม อืม โอ้ กินเนี่ยปลาดีจน อาจารย์ พอกินตู้ไม่เขาเลยบ่กิน อืม อืม โอ้ว่า อืม แล้วนอนไม่ส่งก็แซ่บบุงแซ่บนะครับ บลอน ก็อันนี้ก็แซ่บมองเขาเจ้าเด้อ
เปรี้ยวๆ
ยังก็หลวงยังก็
ตำหลวงพระบาง
คนไทยเขาต่ำบ่
ต้องอีสานเนี่ย
อืม หรือว่าแซ่บบ่ แซ่บไปเด้อ แซ่บบ่
เขาเผ็ด เล่นเขากินเพราะแซ่บ
เอาเนื้อปลาเนาะ อืม ตัวกินเนื้อปลาครั้งได้เนี่ย อืม ตัวกินเนื้อเขากินก้างหรอก มา
กินรวด
มาเมียเตี่ย ก็จะบ่ฮักเมีย ผิดกันเถียงกันก็บ่ทอลูกทอเมียดอกพ่อแม่พี่น้องไปก็ได้ ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นหมู่เป็นฝูง อืม ตามมันสิเขากับอย่างหนึ่งหน่อไม้ตัวเองกินหน่อไม้ไป
อ๋อ
เขาล้างเนี่ยเด้อ
แค่นี้ก็ปวดขาอยู่
เอามันเป็นหยัง
เกี่ยวกันอยู่เด้อ
บ่
มันผิด ฟองดองบ่
อืม
ก็ทำให้ก็ปวดขาอยู่
ก็บอกแห้งเดี๋ยวเมื่อกี้ใส่กล้องเด้อ
สร้าง
อืม ตัวตำหุ่งอัน อันนี้ก็ถือว่าแซ่บเนาะ แม่ พ่อแม่พี่น้อง เส้นใหญ่ๆแต่ว่าคนไทยตำเนาะนี่แม่
อืม เห็นไหมเขาเครื่องดีอยู่เด้อ
สั่งแก๊บ อืม
แต่ว่าเขาบ่มักรสชาติหนึ่งแต่ว่ารสชาติหยัง
อืม
มันเปรี้ยว
อืมกินเนื้อปลาครับ
อืมพอแล้ว เทใส่กัน
อืม อืมจบแล้ว เขาวนี้ก็ไม่แล้ว คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะ
อืม
ฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองกันด้วยครับเด้อเพราะเป็นแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้ครับผม สำหรับนี่ เอาไว้ซ้ำนี่เนาะ สวัสดีครับ